นึกว่า
สิ่งที่รัก
ตอนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ามหากุศลครั้งใหญ่
ต้องห่างสิ่งที่ชัง ต้องคิดสิ่งที่รัก
เสริมสร้างบุญกุศลเป็นมงคลแก่ชีวิต
สนิทนะกลับมาเบื่อหน่าย
ปิดทองฝังลูกนิมิตจิตแจ่มใส
ทยาน
แคล้วคลาดปลอดภัย่โชคดีตลอดไป
ยังอยู มองดู ก็ได้มองตามองยายชีวิต ท่านยังต่างคนต่างอยู่
วัดวังวารีศรีสัทธาธรรมอุโบสถสีขาวพระอาจารย์สนอ
ออกมองคุณปู่ คุณย่ายามแก่
บ้านวังน้ำใสตำบลแม่ระกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ชราต้องมานอนหินลัง นอนปรงอนิจจัง
ขอเชิญชาวพุทธที่มีดวงจิตอันเป็นกุศลทุกพื้นที่ไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่
เอาสัง นิยมเอ่ ย
กับงานปิดทองฝังลูกนิมิตสุดอลังการในงานบุญเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม
พอมัดชีมานกายาพินโย
2568 เริ่มงานตั้งแต่วันที่
นกกล่าวผมผูกโบ
27 ธันวาคม 2567 ถึง
กันไปตาม
วันที่ 5 มกราคม
สมัยผมหยิกอยากยุงก็นุ่งผ้าถุงลายไทยเหมาะตาม
2568 ตัดหวายลูกนิมิต ในวันที่ 5 มกราคม เวลา 15 นาฬิกา
สมัยรัฐ
39
นิยม
พอมัด ชีมา นะพอมัดชีมาเอากายาพินโย กล่าวผมผูกบอกกันนะไปตามสมัยผมอยากหยิกยุงกันนุ่งผ้าถุงลายไทยพอเหมาะสมัยนรัฐนิยมนะเลยอีกหน่อยมาปัดชิมไว้ไกลถึงที่สุดนะถึงที่สุดร่างกายมันก็สุดนะลงไป ทุกสิ่งน้ำท่า ไม่อาบเหม็นสาบจริงๆนี่แหละชายหญิงมันเริ่มเปลี่ยนแปลงมันมีเรื่องอยู่ว่าก่อนเวลาเรายังไม่ตายนะเจ้าฝากอะไรไว้เป็นอนุสรณ์ นักจะฝากความดีหรือฝากความชั่วให้เตรียมตัวกันเสียก่อนเตรียมฝากเมื่อตอนก่อนยังก็ไม่ตายสมบัติทั้งหลายนะที่เราทำไว้กันสัก10รถเข็นมันไม่ใช่ของเรา นังไม่ใช่ ของเราไปสักเท่าปีกเร่นให้ลูกหลานกินเล่น สบายผู้รามีดีมีชั่วติดตัวนเราไป เนมันคาไหลมีอยู่สองทางทางหนึ่งนี่เล่า ให้ไปก็นรกอีกทางหนึ่งเล่าให้ไป สวรรค์ญาติโยมที่รักเนบว่าของฉันจะเลือกไป ทางใด ถ้าหากพลาดพลั้งตกไปทางอบายยอมจะมองหาใคร